อ๋อว่าหูแห้งให้พ่อ ไปอยู่นำ บักอ้ายติลูกหละ ติไปอยู่นำบ่ โอ้ยย้ายกลับบ้านสิเอาเมียบ้านนำเด้บัดนี้ <laughs> 200,000นี่จะได้ด่วนไปพ่อ
ซื้อมาได้7 เดือน
7 เดือน
เดี๋ยวนี้มันปี8 เดือน
อ๋อปี8 เดือน
ครับเดี๋ยวนี้
แต่ว่าตอนนั้นมันได้7 เดือนมันบ่ 200,000นี่
ครับ ครับ
<laughs> ซื้อไม่นำผู้ใดพ่อ
ซื้อมาจากอยู่ฟาร์มกรุงเทพเขา
โอ้ฟาร์มกรุงเทพทางภาคกลางบ่ครับ
ครับ
ปาด
เขาส่งรถมาฮอดบ้าน6 ทุ่ม
ปาดควายตัวละ 200,000ครับพี่น้องเฮาปา
ยืนยืนดีๆลูกยืนงามลูกยืนงามลูกบ่เป็นหยัง
ด ย่านผมสูงเท่าไหร่พ่อ
เดี๋ยวนี้สูง140 143
ประมาณ143 140กว่าแล้วกันเนาะครับ
ครับ
โอ้ยครับพี่น้องตัวแม่นะครับผม
แม่มันร้อยสูง160 65
พ่อหยังครับนี่
อันนี้
บ่ผมอยู่กับพ่อเลย
โอ้ยพ่อสวยบ้านหนองผือ
พ่อสวยบ้านหนองผือเนาะครับ
ครับ พ่อสวยมาซอเราบ้านหนองผือ
สวยหยังก็ครับ
สวยมาซอเรา
พ่อสวยมาเสาเหลา
ครับบ้านหนองผือ
บ้านหนองผือ
ครับ
โอ้ให้เบิ่งผมเบิ่งควายตัวละ200,000ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ตัวงามบ้านนี้คันพ่อซื้อมาได้7 เดือนแล้วตอนนี้มันปี8 เดือนมันสิเป็นเท่าไหร่ครับพ่อบัด
ครับ ราคา
ครับ
โอ้ราคามันสิท่วมตัวอยู่หรอก
เออสิท่วมตัวอยู่เนาะเพราะว่าได้ซื้อมาที่แรกก็200,000เนาะ
ครับ ครับ260,000
แต่ว่ามาได้ทางกรุงเทพเนาะพ่อ
เราก็มาทับเก้าเจริญอีก
ทับเก้าเจริญ โอ้ครับผม
ครับทับพ่อบักใหญ่อีก
โอ้ทับพ่อใหญ่เนาะครับเก้าเจริญนี่โอ้ฟาด
ครับ สูง170เก้าเจริญ
เก้าเจริญนี่สูง 170ผมบ่เคยเห็นตัวจริงจักเที่ยพ่อผมได้ยินแต่เขาเจ้าเว้า
ครับ
ผมได้ยินแต่เขาเจ้าเว้าเก้าเจริญเก้าเจริญแล้วก็ทางบ้านผมก็มีไอ้ใดล่ะไอ้สั้นติ
แม่นเจ้าสั้น
170
อันนี้ แม่มันสาย เพชรอุดร
โอ้สายเพชรอุดรอีก
เพชรอุดร
ครับผม
ครับ
แม่สายเพชรอุดร
ครับ
แล้วก็พ่อนี่
พ่อเพชรอุทัย
พ่อเพชรอุทัย
ครับ
ทั้ง ภาคกลางติพ่อ
ครับ
โอ้ครับผมป๊าดพี่น้องครับ ควายตัวนี้งามงามครับ เป็นสาวเคียงดีๆเลยครับผม
เรื่องดอกลูกยัง
โอ้อันนี้คอกหลายๆตัวนี่ของพ่อหมดดิครับนี่
ครับ อันนั้นแม่นั่นก็ทับเบิ้มพันล้าน
ใช่ครับพ่อ
นั่นแม่หน่อย
โอ้ยเดี๋ยวครับเบิ้งตัวนี้เดี๋ยวผมเบิ้งอ้อมตัวก่อนครับน้องเฮา
ครับ อยู่ซื้อดอกอยู่ซื้อ
ควายไทยใหญ่เป็นพ่อครับพ่อ
ครับ
ควายไทยใหญ่
ก็ได้3 ปีจังบินตะเบิ้ง
อ๋อ3 ปียังสิเป็นตะเบิ้งมันสิสูงอีกอยู่เป็นพ่อพ่อ
ครับ
โอ้ครับผม มีตาแต้ม แก้มจ้ำ
แก้มจำ
อีหยังอีกพ่อ
ยังก็เอิ้นข้อการเตี๋ย
ข้ <laughs> อการ
ใส่ถุงเท้า
ใส่ถุงเท้า เนาะตำราเบิ่งควายเนาะครับ โอ้ <laughs> ควายตัวละ200,000แล้วครับพี่น้องไทยมันก็เนาะเดี๋ยวเอาจักน้อยเด้อพี่น้องไทยมันก็บ่เบิ่งเต็มละเพราะว่ามันเดี๋ยวไปถือกอันนั้นเขา นะครับผม
อยู่ซื้อดอกอยู่ซื้อยังดอกกินงามดอก
โอ้เอาครับซื้อว่าหยังพ่อ
ช่อแก้ว
ช่อแก้ว
ครับ
โอ้พ่อหยังกว่าผมเลื่อมแล้วว่าคัน
พ่อสวยมาสเหลา
พ่อสวยมาเสาเหลาอ๋อบ้านหนองผือ
ครับ บ้านหนองผือ
ตำบลบ้านผือ
ครับ
อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผม
อ่ะโอเคครับพ่อ
ครับ
ตัวนี้ผมสะอ่อนแห้งให้ นอนว่าหลับดอกมือแรก <laughs> อันนี้ก็ไทยบ้านเฮาธรรมดาเนาะพ่อ
เว้ยขึ้นบ้านธรรมดาแต่ผสมเบิ่มพลัน
อ๋อใส่เบิ่มพันล้านครับแม่นี่ บ้านนี้แม่นี่เท่าไหร่ครับพ่อ
แม่นี่45
เออว่าอังสันได้บัดนี่คืออยู่บัดนี่
กับลูก นี่ลูกมัน
เออนี่ลูกเท่าไหร่พ่อนี่ลูกนี่
ลูกระยะนี่
ครับผมซ้ำนี่
สิบ่เศร้ากลัวอยู่ติ
เศร้ากลัวเนาะเออพ่อฟังอยู่ครับบัดนี่ โอ้ <laughs> โอ้200,000มันโหดโพด <laughs> โอ้นะครับผมโอ้ยพ่อควายงามครับพี่น้องของพ่อเสานะครับผม
พ่อสวย
พ่อสวยมา
พ่อสเหลา
เสาเหลาบ้านหนองผือครับพี่น้องให้เขามาเบิ้งควายงาม แล้วก็ตัวแม่นี่ประมาณ40-50เนาะพ่อแต่ว่าตัวน้องนี่ประมาณ20
ครับ มัน20กว่า
ประมาณ20กว่า20กว่ากับพ่อฟังอยู่ครับ
อีก2 เดือนหน้าก็คลอดแล้ว
โอ้ครับผมโอ้ยเห็นผมซื้อควายผมสิซื้อควายน้อยดอกพ่อบัดเดียว
เบิ่มพลัน
ผมว่ากล้าซื้อควายใหญ่ดอกซ้ำนี่เท่าไหร่พ่อซ้ำเนี่ย
อันนี้3
3เนาะ
30
เพราะว่ามันตัวแม่เนาะครับ ของพ่อมียักตัวครับพ่อ
11 ตัวครับ
เท่าไหร่ก็ครับ
11
11นะพี่น้องเฮาเริ่มตอนแรกพ่อเลี้ยงได้ด่วนไปพ่อเลี้ยงควายนี่
นั่นพ่อปี
โอ้พันพ่อปีแล้วพ่อเริ่มนี่ตัวนี้เลยบ่
แมน
นี่เริ่มต้นนี่คือตัวนี้บ่ครับ
เริ่มต้นขึ้นซุ่มนั่นซุ่มพื้นบ้านเดียวกัน
อ๋อ เพื่อนบ้านน่ะเนาะแม่ใหญ่2ตัวเนาะครับ
แมน
แล้วก็จังมาเล่นตัวนี้
ต้องมาเรียนตัวนี้
อ๋อครับแล้ววันนี้ทับแล้วทับไป
ครับแล้ว
ทั
ครับเก่าเจริญ
บเก้าจะเลื่อนแล้วนะครับ ทับตัวที่พ่อ
ครับหลอดครับหลอด
ทับหลอด เพิ่นทับเท่าใดแม่ทับหลอด
2,500
2,500เก้าจะเลื่อนนี่เพิ่นอยู่ไสอยู่ขอนแก่นเฮานี่บ่พ่อ
ก็เจริญอยู่ ตั้งไงล่ะ ตั้งน้องบัว
โอ้หนองบัวลำพู
ครับ
อ๋อแต่ว่าเพิ่นมีสายหลอดเพิ่นเนาะ
มันมีสายหลอดเพิ่น สายหลอดเพิ่นอยู่คนละเทีย
เอาให้เบิ่งควายงามตัวละ200,000ครับพี่น้องของพ่อสอน
พ่อสวย
พ่อสวยนะครับผมพ่อสวย
มาเสาเหลา
มาเสาเหลานะครับผมบ้านหนองผือตำบลบ้านผืออำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับมีควายงามๆให้เบิ่งหลายตัวนะครับพี่น้องอันนี้คือเป็นแม่ ใหญ่ที่เพิ่นเล่นเป็นแม่พันธุ์ตัวใหญ่นะครับแต่ว่า ตัวสายบ้านเฮา งามๆกับทางผมทางหลังครับผมให้มีให้เลือกให้เรียนกัน หลายตัวนะครับพี่น้องกันผู้ใดอยากมาเบิ่งอยากมาศึกษาเบิ่งควายกะเดี๋ยวผมลงเบอร์ไว้ให้ครับ แต่ว่าบ้านเฮานี่ยังเหลืออีกหลายคอกเนาะพ่อเป็นบ่ครับ
ครับเที่ยงดี
กล้วยสายพันธุ์
โอ้ครับผม
เที่ยงดี
โอ้ยแต่ว่าคันเป็นผมสิเลี้ยงผมสิไปขอตัวน้อยของพ่อพุ่นดอก3ตัวข้างหน้าพุ่นดอกครับผมคือสิสู้บ่ไหวดอกครับพี่น้องเฮา
ว่าจะตำเข้าให้มันพุด
ครับผมอ๋อสิสนเข้าแล้วนะครับมีตัวหูอยู่ตัวหนึงแม่พ่อนี่อยากได้อี
ที่ห้อนนี่ <laughs> เอาจังว่าเบิ่งจังว่าเบิ่งเอา
น้อยๆ สายแดงนี่ครับ
เอ้ยสวนเข้าให้เขางามๆก่อน
ครับผมครับผม
โหตัวอี
ดอกฟ้านะครับผมหูนะครับผมเดี๋ยวก็
ขุนดีดี
มีโอกาสก็ยังมาเยี่ยมพ่ออีกแล้วกันเนาะพ่อแต่ว่าเดี๋ยวผมลงเบอร์ไว้ให้ครับพี่น้องเฮา
ครับครับ ครับ ต่อไปแล้วพ่อสิมาเฮ็ดฟาร์มนี่แล้วนี่
อ๋อเฮ็ดอยู่นี่เนาะครับอ๋อพอดีครับพอดี
ครับ
เดี๋ยวหาผมแวะมาทางนี้อีกเดี๋ยวผมแวะเยี่ยมเบิ่งควายเบิ่งคันสนเข้าแล้วสิเป็นจังไดนะครับ เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
เอามาเบิ่งลูก
อ๋อว่าหูแห้งให้พ่อ ไปอยู่นำ บักอ้ายติลูกหละ ติไปอยู่นำบ่ โอ้ยย้ายกลับบ้านสิเอาเมียบ้านนำเด้บัดนี้ <laughs>